สีน้ำตาลใช่ไหมแต่ไข่เป็ดนี่เป็นสีขาวเลยนะครับเอ๊ะใครเคยกินไข่เป็ดบ้างเนี่ยเคยกินไหมคะ วันนี้เนี่ย สองคนนี้จะต้องไป ทำอาหารกันเองใครเคยทอดไข่บ้าง เบลล่าทานผักได้ไหมคะ ได้นะแต่ผักที่เราจะทานวันนี้เนี่ยผมจะบอกอะไรให้มันเป็นผักออร์แกนิกด้วยนะเป็นผักออร์แกนิก เคยได้ยินไหมผักออร์แกนิกคืออะไร นี่ต้องมีอะไรติดขึ้นมาด้วย มีรากอย่างนี้ติดขึ้นมาด้วยอย่างนี้คือหนึ่งต้นอ่าบาร์บี้จะต้องเก็บให้ลุงอ้วนนะ ทุกคนทั้งสองคนจะต้องเก็บให้ลุงอ้วนคนละสิบต้น ไหวไหม ไหนดึงสิคะดึงให้ลุงอ้วนดูสิ
ตอบดูว่า
ถูก อ่าใส่ตะกร้าเลย ถูกอ่าเยี่ยมเอาใส่ตะกร้าเลยค่ะหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสอง ถูกอ่าใส่ตะกร้าเลยค่ะเอาอีกเอาอีกอ่ะเหยียบมาทางนี้หน่อยเหยียบมาทางนี้หน่อยสาม อ่าถูกต้อง สี่ เยี่ยม ไหนไหนไหนมีอีกไหมอ่านั่นแหละ อึ๊บอ่าใส่ตะกร้าหก อึ๊บอึ๊บโอเค เอ๊ อึ๊บอึ๊บโอเค เจ็ด แปดเก่งมากเลย อ่าเก้า โอ้โหอีกต้นหนึ่งสุดท้าย อานัญญาลูกอนัญญาอนัญญาเอาโอเคโอเค โอ้โหใช้แรงมากใช้พลังมาก
แล้วเพื่อนเร็ว
อ่าอันนี้ย่าลูกอันนี้เก็บให้ทองเอกกินนะครับเอามาอีกต้นหนึ่ง
ก่อนเท้าก่อนเท้า
เบลล่าอีกต้นหนึ่ง
ก่อนเท้าก่อน
เออเอาละเอาละครบแล้ว อ่าพอ อ่าอ่าพอยัง อ่าพอแล้วไป อ่าค่ะ อ่าถือตะกร้าไปด้วย อ่าไปและไปทำกับข้าวกันดีกว่าเราได้วัตถุดิบแล้วไป อันนี้คืออะไรอะคะ มันคืออะไรคะ รู้จักไหมอะ นี่ถ้าจับปุ๊บมือจะดำเลยใช่ไหมอันนี้เรียกว่าถ่าน ถ่าน นี่นี่คือถ่านแล้วถ่านทำมาจากอะไรอะ ถ่านทำมาจากอะไรรู้ไหม ทำมาจากไม้ใช่ไหมเอาไม้มาเผาไฟมัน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 ก็จะเป็นถ่านอย่างนี้นี่ใครเคยใครเคยเขียนดินสอมั่งคะ ใครมีดินสอมั่งที่บ้าน
มีไหมที่บ้านมีสอบไหม
เบลล่ามีดินสอไหม มีดินสอใช่ไหมแล้วที่ดินสอเนี่ยมันจะมีสีดำๆอยู่ใช่ไหมเอาไว้เขียนใช่ไหม นี่นี่นี่เบลล่าลองเอาเอาจับอันนี้แล้วเขียนดูสิ เขียนกระเตาสิครับ อุ้ย เขียนติดไหมอะ ติดไหมนี่เองนะมันก็เอาไปทำดินสอได้ด้วยนะครับขีดได้ไหมวาดรูปก็ได้ขีดก็ได้ ดินสอก็ทำมาจากถ่านเหมือนกันแต่ถ้าเราจับถ่านไปแล้วเนี่ยเราจะมาจับหน้าตัวเองได้ไหม น่าจะดำไปเลยใช่ไหมเพราะถ่านมันดำใช่ไหมครับมันดำแต่ว่าเดี๋ยวเราไปล้างได้ อันต่อไปอันนี้คืออะไรรู้ไหม เฮ้ย เคยเห็นไหม พญานาคคือไม้ขีดนะ ไม้ขีดไฟนะไม้ขีดไฟ เราเอาไว้ จุดไฟนะครับเวลาที่เราจะจุดไฟทำยังไงอ่ะ นี่ดูให้ดีเบลล่าดูนะแค่เราเอาตรงสีแดงเนี่ยไปขูดกับข้างกล่องมัน ฟูดฟอสฟอรัสมันไปขูดตรงนี้ปุ๊บ ไฟก็จะลุกขึ้นมาเลยไหนดูซิจริงไหมผมว่าจะจุดซิ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องปิดลุงว่าไม่นี่ดูหุย เห็นไหม ไฟก็จะลุกขึ้นมาเลยใช่ไหมแค่ขูดเองอ่ะแค่ขูดมันก็ลุกแล้วก็มาจุดกับที่ใต้เลย เอ๊ะใครจุดได้ไหม จุดได้
ถูกไหม
ลองไหม
ไหนลองซิลองซิ
ลองไหม
ลองซิ
ลองไหมกลัวอ๋อมันเป็นไฟใช่ไหมดีแล้วลูกกลัวไม่ต้องไปใกล้มันเนาะไฟถ้าเราเจอที่บ้านเราก็อย่าไปเล่นใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นไฟร้อนใช่ไหมฮะทีนี้พอขี้ใต้มันติดแล้วเนี่ยพอขี้ใต้มันติดแล้วเนี่ยทีนี้เราก็ต้องใส่ถ่านแล้ว ใส่ถ่านหยิบถ่านใส่เลยหยิบถ่านใส่ เดี๋ยวลุงว่าใส่ข้างๆไว้ก่อนอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำบ้านมันไว้ให้ก่อน อ่าช่วยลุงว่าใส่หน่อยมา
ต่อไปถึงขั้นตอนของการ ทอดไข่กัน
เสร็จแล้ว
สุดยอด ตอนนี้นะครับน้องบาร์บี้กับเบลล่าก็เสร็จแล้วนะครับเจียวไข่นะครับต่อไปจะทำการทอดไข่กันเร็วๆมาดูมัน
ลองดูนะคะ
นี่
ถือชามให้มั่นนะลูกนะ ห้ามปล่อยชามลงกระทะเด็ดขาดนะคะ เอาระวังค่ะ ขอเดินอาหารนิดนึงค่ะสองมือรอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวรอก่อน มันร้อนค่ะ รอก่อน
ขอทดสอบแป๊บนึงค่ะลูก
ไปอยู่ที่ที่หน่อยแป๊บนึงค่ะ
โอเคได้แล้วนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ค่อยเทไข่ลงไปนะคะ เวลาเทไข่มือต่างๆนิดนึงนะคะเสร็จแล้ว ใส่ชามนะคะเทลงมาค่ะเก้ามือ
ผักที่ฟาร์มป้าจิ๊บเป็นผักอะไรนะ ผักอะไรนะ ผักออร์แกนิกใช่ไหมเราใช้ยาฆ่าแมลงไหมอ่ะ ไม่ใช้เราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีตัวที่คอยช่วยเราจัดการกับแมลง ลุงอ้วนใช้อะไรจัดการกับแมลงรู้ไหม นี่เลยนี่ลุงอ้วนจะให้ดู นี่ตัวนี้นะเป็นตัวที่ลุงอ้วนใช้จัดการกับแมลง เก่งมากเลยนะครับเป็นตัวเก่งเลย อุ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะครับ กบถูกต้องไปละกบ รู้ไหมว่ากบมันกินอะไรเป็นอาหาร กินแมลงใช่เลยกบกินแมลงเป็นอาหารมันกินแมลงเนี่ยมันทำยังไงอ่ะ มันเอามือจับมากินเหรอ เออมันทำยังไงอะคะ ทำยังไง ใช่ถูกต้องมันจะเอาลิ้นจับมากินใช่ไหมงับอย่างนี้เลยฮะแต่ว่าลิ้นมันยาวนะ ลิ้นมันยาวแค่ไหนรู้ไหมคะ นี่นี่เวลาเห็นไหมถ้าตัวกบมันยาวเท่านี้นะ ลิ้นมันก็จะยาวออกมาได้เท่านี้เลยนะครับลิ้นมันยาวมากเลยแล้วมันก็ใช้ลิ้นในการหาอาหารใช่ไหม แต่ว่าอ้าวแล้วถ้ามันเจอเรามันจะกินเราไหม กินป่ะ กินไหมคะไม่กินเพราะเราตัวทำไมทำไมกว่ามัน ตัวใหญ่กว่ามันถูกต้องเราถ้ามันเจอภัยที่ตัวใหญ่กว่ามันมันจะทำยังไงรู้ไหมนี่มันจะก้มหัวเลย มันจะก้มหัวแล้วมันก็จะเม้มปาก เม้มปากแน่นเลยนะ ไม่มีใครสามารถอ้าปากมันออกได้เลย นี่นี่ บาร์บี้ลองอ้าปากมันสิ อ้าไม่ออก นี่ลุงว่ายังอ้าไม่ออกเลย ไหนบาร์บี้จะอ้าออกเหรอก็อ้าไม่ออกแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเม้มปากแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกัดเราได้ไหม กัดเราได้ไหมไม่ได้เลยมันจะกัดเราไม่ได้เลยเอ้ยเมื่อกี้ใครได้จับเป็ดบ้างนะอุ้มเป็ด บาร์บี้ได้อุ้มใช่ไหม เป็ดมันมีอะไรเป็นอาวุธนะอันตรายมันอยู่ตรงไหนนะยกขึ้น อ่ายกขึ้นไว้ ยอดเยี่ยมโอ้โห นี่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 ดูบาร์บี้นี่เบลล่า